สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ก็มานั่งคุยกับข้อยเนาะ มื้อคืนนี่แหม ทุกคน ข้อยปวดเยี่ยวเนาะ แล้วข้อยก็ คือข้อยนอนเร็วนะทุกคนจ๋า ข้อยนอน 4 ทุ่มเนี่ย ข้อยก็เข้านอนแล้ว แล้วปกติข้อยก็สิเยี่ยวสิหยังให้เรียบร้อยแล้วจั่งซี้นะ ข้อยก็เยี่ยวได้มื้อคืนนี่ก่อนสินอนซี้นะ แล้วมื้อคืนนี่ก็ตื่นมาสักประมาณเกือบตี 1 จ้ะทุกคนจ๋า ปวดเยี่ยวเนาะ ตื่นมาบัดนี้ก็นอนบ่หลับนะทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่ทันได้ไวทองเด้ แต่ว่าก็พยายามสิข่มตาหลับก็นอนบ่หลับแหมทุกคนจ๋า จนเกือบๆ ตี 3 ตี 4 จ้ะทุกคนจ๋า ค่อยหลับอีกเทื่อหนึ่งทุกคนจ๋า ก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาในที่นอนน่ะนะทุกคน จักเป็นหยังนอนบ่หลับ หรือว่าเฮานอนเร็วเกินไปบ่ ปกติข้อยก็ตื่นเช้าอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคน ตี 5 6 โมงข้อยก็ตื่นแล้ว ตื่นพร้อมสามีเนาะ เดี๋ยวก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวเฮาเนาะ ข้อยให้เบิ่งอันนี้ก่อนจ้ะ สามีสั่งอันนี้มาจ้ะทุกคนจ๋า ผ้าปูโซฟาเนาะ นางสั่งมาใหม่ นางคนมักสีนี่นะทุกคนจ๋า ก็บ่ทันได้ซักดอกทุกคนจ๋า เนี่ยก็เอามาปูโซฟาข้างหลังข้อยนี่ล่ะ เพราะว่าโซฟาข้อยมันเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ บ่แม่น ข้อยก็เอิ้นบ่ถูกจ้ะทุกคนจ๋า เอาผ่านไปเนาะ แล้วข้อยก็ไปตามหารองเท้าอยู่ Ross จ้ะทุกคนจ๋า Ross สามีก็ซื้อให้สองคู่ ใจดีบ่ โดยที่ข้อยแบบ <laughs> บ่ได้เอ่ยปากเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวมาให้เบิ่ง พอดีสิได้ใส่งานแล้วนะทุกคนจ๋า ข้อยยังบ่ทันได้มีรองเท้าสีดำอยู่นะ สิสั่งแบบออนไลน์ก็มันบ่ทันซี้นะทุกคนจ๋า แล้วข้อยก็อยากแบบว่า ลองใส่ก่อนซี้นะ ลองใส่เบิ่งว่าเฮาใส่ได้บ่ หลวมบ่ คับบ่ซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยบ่สั่งออนไลน์ ก็เลยไปเบิ่งซี้นะทุกคนจ๋า แบบได้คู่ใดก็เอาซี้นะ เว้าง่ายๆ อันนี้เป็นคู่แรกจ้ะทุกคนจ๋า เป็นหุ้มส้นเนาะ เป็นส้นเตี้ยเนาะทุกคนจ๋า ส้นเตี้ย ข้อยจะบอกว่าราคาบ่แพงเลยทุกคนจ๋า 15 เหรียญแหมเนี่ย จากปกติเขาขาย 30 เหรียญ ลดมาเหลือ 15 เหรียญซี้นะทุกคนจ๋า Ross เขาก็ขายของถูกอยู่เด้ เนี่ย คู่นี้ 15 เหรียญเองจ้ะทุกคนจ๋า ถือว่าถูกมากแล้วข้อยใส่แบบพอดีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อันที่จริงนั่นอยากได้ส้นย่องอะนะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันสิได้เข้ากับชุดข้อยเนาะ เพราะว่าข้อยใส่ชุดเดรสจั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็ตั้งใจว่า เอ้ย สิเอาส้นย่องสีดำ แต่ว่ามันบ่ทันการแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นี่อีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นบูทมาเลยจ้ะทุกคนจ๋า เป็นบูท บูทแบบมีส้นซี้นะทุกคนจ๋า ก็จักเข้าบ่เข้ากับชุดดอก แต่ว่าก็ใส่คือเก่าจั่งซี้นะ เพราะว่าอากาศก็สิยังเย็นๆ อยู่นะทุกคนจ๋า สวยบ่ รองเท้าบูท อันนี้ราคาถูกคือกันทุกคนจ๋า 18 เหรียญเนี่ย ป้ายจากรอสเนาะเนี่ย 18 เหรียญ ราคาเต็มเขาขาย 35 เหรียญจ้ะทุกคนจ๋า ถูกมาก ผู้ใดที่อยู่อเมริกาก็ลองไปช้อปปิ้งเด้อ มันก็มีหลายหลายห้างอยู่ที่แบบว่าขายของถูกซี้ แต่ว่าเป็นของแบรนด์เนมเบิดเด้อจ้ะทุกคนจ๋า ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องรองเท้าเนาะทุกคนจ๋า มาเข้าเรื่องเข้าราวของเฮาดีกว่าเนาะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่าน ต้นเดือนเนี่ยทุกคนจ๋า ข้อยบอกสามีว่า เธอ ฉันอยากได้บัตรเครดิตสักใบหนึ่ง ข้อยว่าจั่งซี้นะ เอาไว้ใช้ยามจำเป็น ข้อยว่าจั่งซี้นะ ข้อยก็เว้าไปจั่งซี้นะทุกคน นี่บ่เขาเอิ้นว่าแกว่งปากหาเสี้ยน แต่ข้อยบ่แม่นเด้ ข้อยแกว่งปากหาเงินนะทุกคน ข้อยก็บอกสามีไปแนวนี้จั่งซี้นะ ก็บ่ได้คิดดอกว่าสามีสิเฮ็ดให้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็บ่ได้คิดดอกว่าสามีนั่นนางสิเฮ็ดให้ บัดนี้มื้อวานนี้นางบอกว่าบัตรเครดิตมาแล้วว่าซั่น ข้อยก็บ่ได้คิดดอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ข้อยจั่งซี้นะ ข้อยก็คิดว่าเพิ่นอยากเฮ็ดบัตรเครดิตอีกสักใบหนึ่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่ได้คิดเด้ว่าสามีเนี่ยสิเฮ็ดให้ข้อยจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยก็นั่งอยู่โซฟาเนี่ย เบิ่งทีวีอยู่เนาะ ประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มนี่เนาะทุกคนจ๋า สามีเพิ่นก็มาจากปั่นจักรยานนะ เพิ่นก็เข้ามา เพิ่นก็เฮ็ดอิหยังดอกของเพิ่น ปอกปอกแป๊ก โทรแบบเปิดบัตรเครดิตจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เพิ่นก็ย่างมาหาข้อยอยู่โซฟา เพิ่นก็บอกว่า อ่ะ เนี่ย บัตรเครดิต บัตรเครดิตเธอ ว่าซั่น สามีข้อยบอกจั่งซี้ บอก เอ้า เธอเฮ็ดให้ฉันอีหลีติ ข้อยว่าจั่งซี้นะ เออ ฉันเฮ็ดให้เธอ ว่าซั่น บัตรเครดิตนี่ก็เป็นชื่อข้อยเนาะทุกคนจ๋า มันคือจั่งแบบว่าบัตรหลักกับบัตรรอง ของสามีข้อยเนี่ยเป็นบัตรหลัก ส่วนข้อยเป็นบัตรรอง แต่ว่าวงเงินก็วงเงินเดียวกันซี้นะทุกคนจ๋า ก็วงเงินก็หลายเติบอยู่จั่งซี้นะ ก็ดีใจอยู่เด้ทุกคนจ๋า ดีใจอยู่เด้ ได้บัตรเครดิตเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าข้อยบ่ได้มีบัตรเครดิตเลยนะทุกคนจ๋า ข้อยมีแต่บัตรเดบิต แต่ว่าบัตรเดบิตนี่มันก็ใช้รูดซื้อของได้ปกติจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าบัตรเครดิตมันก็สิง่ายกว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นึกออกบ่ บัตรเดบิตเฮาก็ต้องเอาเงินเข้าบ่จ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าบัตรเครดิตก็คือธนาคารเพิ่นอนุมัติมาให้เฮาอะ ยอดเงินเท่านั้นเท่านี้จั่งซี้นะทุกคน นั่นล่ะ ความแตกต่างของมันเนาะ นางก็เอามาให้ข้อยจั่งซี้นะ แล้วบัตรเครดิตก็เป็นชื่อข้อยเด้ทุกคนจ๋า แต่ว่ามีเงินอยู่ในมือแท้ๆ ใช้บ่ได้ทุกคนจ๋า สามีก็บอกว่า ห้ามใช้จั่งซี้นะทุกคน ห้ามใช้ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้น สามีข้อยว่าจั่งซี้นะ แต่ข้อยก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกทุกคนจ๋า เวลาข้อยไปกับสามีเนี่ย สามีก็จ่ายตลอดอยู่แล้วจั่งซี้ ดีบ่ทุกคนจ๋า มีสามีแบบนี้ยกให้เป็นสามีแห่งชาติไปเลย ข้อยบ่ได้คิดเด้ว่าสามีเพิ่นสิเฮ็ดบัตรเครดิตให้ข้อยเนาะ ข้อยเองก็บ่มีการมีงานเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าสามีเฮ็ดให้ แต่ว่าบ่ให้ข้อยใช้บัตรนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอาไว้ใช้ยามที่เธอจำเป็นที่สุดจั่งซี้นะ สามีข้อยบอกจั่งซี้เด้ เอาไว้ใช้ยามที่เธอจำเป็นที่สุด สามีข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เข้าใจแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยเองก็เป็นคนแบบว่าบ่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ข้อยก็มักเก็บมักกำเงินอยู่แล้ว เวลาสามีให้มาจั่งซี้นะ อันนี้แฮ่งให้บัตรเครดิตมา ข้อยก็ถ้าข้อยใช้สามีก็จ่ายคือเก่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่เฮาก็เชื่อสามีเนาะว่าเอาไว้ใช้ยามที่จำเป็นอีหลี จำเป็นที่สุดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นึกออกบ่ สามีข้อยบอกมาแนวนี้ ข้อยก็บ่เป็นหยังทุกคนจ๋า อย่างน้อยเฮาก็มีบัตรเครดิตไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนาะทุกคนจ๋า เว้าง่ายๆ ยามฉุกเฉินเนาะ ก็ดีดีเนาะ สามีข้อยก็ได้ทุกคนจ๋า จักว่าตั้งแต่ปีนี้มาจักเป็นหยังกับสามีข้อยเด้ทุกคน ขอหยังก็ได้ เว้าหยังก็ได้เด้ทุกคนจ๋า บอกว่าอยากได้เกิบนี่ ก็พาข้อยไปเด้ทุกคนจ๋า อยากได้บัตรเครดิต นางก็เฮ็ดบัตรเครดิตให้ทุกคนจ๋า แล้วเดือนนี้ข้อยอยากได้ชุดนั่นชุดนี้ เพิ่นก็โอนเงินเข้าให้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า เบิ่งสามีข้อยเดือนนี้ ปีนี้คือแบบดีแท้ว่าซั่นนะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ข้อยอยากได้ก็คือรถจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยบอกสามีแต่ปีที่แล้วแล้วเด้ทุกคนจ๋าว่า เธอ รถเฮาก็เก่าแล้วเนาะ กัน โดนแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อยากได้ใหม่สักคันหนึ่ง ข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคน แล้วอะ เดือนเนี่ยทุกคนจ๋า เดือนเนี่ย สามีก็ตระเวนพาข้อยไปเบิ่งรถจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็เบิ่งหลายหลายยี่ห้อแล้วล่ะทุกคนจ๋า ก็สิเลือกยี่ห้อที่ถูกใจที่สุดเนาะ บางยี่ห้อจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็มีหน้าจอแบบว่า LED ข้างหน้าแบบยาวสาดลาดคือจั่งจอคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่เนาะทุกคนจ๋า แบบจอน้อยๆ ส่ำฝ่ามือข้อยนี่ล่ะทุกคนจ๋า แต่ว่ามันจอยาวเนาะ คือรถรุ่นใหม่เนี่ย ระบบความปลอดภัยก็สูงเนาะ หลายๆ คนเพิ่นก็ถามมา หลายๆ คนเนาะ เพิ่นก็ถามข้อยมาว่า ได้รถหรือยัง เลือกรถที่ถูกใจได้หรือยัง ข้อยยังบ่ทันได้เลือกได้เด้อจ้าทุกคนจ๋า ใจหนึ่งก็มัก BM เด้ทุกคนจ๋า แต่ว่า BM น่ะ เสียอย่างเดียวทุกอย่างเพอร์เฟกต์เบิด ยกเว้นจอ LED อะ ข้างหน้ายาวๆ จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ซึ่งข้อยเองก็บ่มักเด้ บ่มักแบบจอมันยาวโพดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้างในรถข้างในหยังก็งามเบิดเด้ทุกคน สวยหมดทุกอย่างจั่งซี้นะ ที่ข้อยเบิ่งหลายๆ ยี่ห้อจั่งซี้นะ แต่ว่ารถ BM ก็สิราคาแพงแหน่จักหน่อย แล้วก็รองลงมาที่เบิ่งไว้ก็ Volvo เนาะทุกคนจ๋า Volvo ก็แพงเด้ ออปชั่นของBM นั่น ถ้าเราเติมนั่นเพิ่มนี่ก็ประมาณแสนเหรียญจ้ะทุกคนจ๋า แสนกว่าๆ เนาะ แล้วรถ Volvo นี่ก็ประมาณ 76,000 เนาะ 76,000 ซี้นะทุกคนจ๋า ก็แพงเด้ คันละ 2-3 ล้าน เอาเว้าง่ายๆ ทุกคนจ๋า มี Mazda ที่เบิ่งอะ ถูกที่สุดแล้วจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับข้อยนะ ข้อยว่านะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยบอกสามีว่า ถ้าสิเอา BM คันละแสน หรือว่าคันสิเอา Volvo คันหนึ่ง 76,000 บ่ซื้อ บ่เอา Honda กับ Mazda บ่ ข้อยว่าได้สองคันเลยเด้ ข้อยว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็บอกสามีไปแนวนี้นะ แต่ว่ามันก็จ่ายภาษีบ่ไหวแล้วเนาะ ใช้สิประกอบประกันอีกนะทุกคนจ๋า ถ้าซื้อมาพร้อมกันสองคันซี้นะ มันก็จ่ายภาษีหลายจั่งซี้นะทุกคน ก็เลยว่า โอ๊ย สามีนางก็คิดอยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า เบิ่งปากข้อย ปากข้อย หาเงินหาทอง เว้าอิหยังก็ได้อันนั้นเด้ทุกคนจ๋า ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮาเนาะ ที่มีสามีคอยซัพพอร์ต ปานถืกรางวัลที่ 1 คือเขาว่าล่ะ มีสามีดีก็ปานถืกรางวัลที่ 1 เนาะทุกคนจ๋า สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยไปแล้ว บ๊ายบายจ้า